อ่ะมันแอบอยู่เมื่อกี้
ไหนกัดตรงไหน
มันกัดตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้
อ๋อตรงนี้
มัน แอบดูอ่ะมันแอบดูสไลเดอร์เมื่อกี้
อ๋อแล้วตาตายายายไปไหน
ก็มันหายไปแล้วแต่ตายายหาย
มันกัดแล้วยายไม่รู้ได้ไงหมากัดหนูอะ
ก็มันกัดเอามาสิ ก็มันกัดมาได้ไงก็ไม่รู
แล้วตากับยายไม่เห็นเหรอ
้ ใช่
อืมใช่เหรอ
ที่มันอยู่ตรงสไลเดอร์มันแอบอยู่อ่ะ
แอบอยู่ข้างสไลเดอร์เหรอ
ใช่
ปั๊มน้ำมันเหรอ หรือสนามเด็กเล่น
ฉันถามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่นในอัยาลินเหรอ อายาลินไม่มีสนามเด็กเล่นนะ มีตรงตลาดนัดที่เราไปซื้อของอ่ะมีสนามเด็กเล่นกับปตท
มันเบที่เห็นมันตายอยู่ข้างนอกอ่ะ
หมาเหรอ
ใช่สีส้มมันตายอยู่ข้างนอก
เออแล้วมันกัดเบสตอนไหน
กัดเบตงที่ ตรงปั๊มน้ำมัน
อ๋อเอาแล้วตาตายไม่อยู่กับหนูเหรอ
ใช่
ฮะ
ตอนนี้ไปเลยอ่ะมัน
ตาหนีไปเหรอ
จะกลัวหมาแน่ๆเลยอ่ะ
อ๋อตอนยายายไปเซเว่นเหรอ
ใช่
แล้วตาเฝ้าหนูยังไงให้หมากัดหนูอะ
ก็มันกัดหนูก็ไงเลยเราไปต่อสู้
อ๋อ
เดี๋ยวยายเราไปต่อสู้เลย
<laughs> ไหนกัดตรงไหนนะดูที่
ตรงนี้มันเจาะเป็นรูอย่างเงี้ย
เจาะเป็นรูเลยเหรอ
ใช่อะไรต่อสู้
อืมยายต่อสู้
ที่อะไรต่อสู้เลยอ่ะ
อ๋อ
แต่ต่อสู้ไม่เจ็บเลย
อ๋อเหรอคะ
และไม่เจ็บมันต่อสู้ได้ และต่อสู้ไป
อืม อืม
ต่อสู้ไม่แรงเบเป็นแผล
ไม่เป็นแผล
ใช่และต่อสู้ได้
อ๋อ
แต่ยาต่อสู้อย่างนั้นน่ะมันจะต้องเรื่องเลย
อืม เออเหรอ
อย่างนั้น
เออเหรอ
ใช่
อ๋อ
ที่